นั่นแน่ เซสชั่น Facebook หมดอายุ เราไปทำผิดกฎชุมชน จริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจ ไอ้เจตตรวจบัญชี จะนำสาระดีๆ และเคล็ดลับดีๆ มาบอกวิธีแก้ session Facebook หมดอายุ จริง ๆ แล้ว session Facebook หมดอายุนั้น ไม่เกี่ยวกับเราไปทำผิดกฎหรือมาตรฐานชุมชน แต่อย่างใดนะครับพี่น้องนะครับ มันเป็นที่แอปพลิเคชันของทาง Facebook และแอปของโทรศัพท์ของเราเท่านั้นที่มันไม่ sync กันนะครับ การทำงานของโปรแกรม สอง ระบบนี้มันอาจจะไม่เข้ากันนะครับ การประมวลผลต่างๆนี้ เหมือนว่าระบบมันรวนนะครับทำให้ session มันจึงหมดอายุ วิธีแก้ session Facebook หมดอายุทำด้วยกันอยู่ สาม วิธีด้วยกันคือ หนึ่ง เราไปอัปเดตเวอร์ชั่นของทาง Facebook ให้เป็นปัจจุบัน วิธีที่ สอง ก็คือเราไปล้างค่า cache แอปพลิเคชันของทาง Facebook และวิธีที่ สาม เราไปลบแอปของ Facebook แล้วติดตั้งใหม่ สาม วิธีนี้จะช่วยให้เราแก้ปัญหา session หมดอายุได้อย่างแน่นอน